สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มารีวิว
ห้องน้ำโรงเรียนบ้านโป่งตะเคียน
สุขาดีมีสุข ตามหลัก 5 ส
เป็นยังไง ไปดู
สอที่หนึ่งสะอาด แห้ง หอม สดชื่น
สที่สอง สะดวกทั้งการเข้าและการใช้
สอที่สามเข้าออกสบาย สอที่สี่ถูกสุขลักษณะ
สอที่ห้า
สวยงาม
ดูนี่
ขอจบการรีวิว ห้องน้ำโรงเรียนบ้านโป่งตะเคียน สุขาดีมีความสุข ตามหลัก5 ส ขอบคุณค่ะ เย้